สวัสดีครับ พี่โยจากช่อง Gorporchannel ครับ สำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปแรกนะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสอบภาคกนะครับ สอบภาคขอ สอบภาคคอ และก็การสอบข้าราชการครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ หรือว่าน้องๆคนไหนนะครับ สนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสอบข้าราชการก็กดติดตามนะครับ ช่องนี้ไว้ได้เลยนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดกระดิ่งนะครับ แล้วเราก็จะได้รับข้อมูลดีๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการสอบข้าราชการ
สวัสดีค่ะครูตุ๊กนะคะ วันนี้นะคะเรามาเรียนในบทเรียนกันต่อในเรื่องของร้อยละนะคะร้อยละเบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวจะปูพื้นฐานก่อนนะคะว่าร้อยละเนี่ยโจทย์ลักษณะของร้อยละเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยพื้นฐานมันจะมีอยู่กี่อย่างนะคะอันนี้ครูสรุปมาให้มีประมาณ4แบบนะคะที่ครูสรุปมานะคะ4แบบนี้เนี่ยมันมีวิธีคิดต่างกันนะอ่ะแล้วลักษณะของโจทย์มันก็จะเป็นเอกลักษณ์ส่วนของใครของมันนะคะดูแบบแรกก่อนนะคะเขาเรียกว่าเป็นแบบตรงแบบตรงคืออะไรแบบตรงก็คือทุกอย่างสามารถแทนค่าปึ้ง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 ทุกอย่างจบแล้วก็หาค่าได้เลยนะคะอ่ะดูนะคะว่าอ่ะแทนค่ายังไงนะคะโจทย์เขาบอกว่า 16% ของ 350 คือข้อใดนะคะคือทุกอย่างมันตรงไปตรงมามันไม่ต้องไปดัดแปลงไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะแยะนะคะอ่ะ 16% ของ 350 คือจำนวนใด 16% นะคะ 16% มันคืออะไรคะคำว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือการมีส่วนเป็น 100 ถูกไหมเพราะฉะนั้น 16% ก็คือ 16 ส่วนร้อย ถูกไหมคะ 16 ส่วนร้อยคำว่าของคือการคูณถูกไหมคะคำว่าของคือการคูณอันนี้ต้องจำไว้นะคะของคือการคูณคูณด้วยอะไรคูณด้วย 350 คือจำนวนใดคือก็คือเท่ากับจำนวนใดแค่นี้เองเห็นไหมคะ เปลี่ยนจากข้อความเป็นสัญลักษณ์แล้วก็หาค่านะพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บที่เหลือก็แค่หาค่าออกมาว่ามันเท่ากับเท่าไหร่นะ ตัดทอนนะ0ตัด0 5 2เป็น10 5 7 35 2 1 2 2 8 16เพราะฉะนั้น8คูณ7เท่ากับ56เพราะฉะนั้นข้อนี้เท่ากับ56เห็นไหมคะอันนี้คือลักษณะของโจทย์แบบตรงคือให้ทุกอย่างมาตรงไปตรงมาหลังคำว่าของรู้ว่าคืออะไรนะคะให้เปอร์เซ็นต์มานะคะแล้วก็หลังคำว่าของรู้ว่าคืออะไรก็แทนค่าไปหมดเลยแล้วก็จบแล้วก็หาค่าได้เลยนะคะทีนี้มาดูแบบกลับลักษณะของโจทย์แบบกลับคือยังไงนะคะโจทย์แบบกลับเป็นลักษณะโจทย์แบบนี้ค่ะ350เป็น 14% ของจำนวนใดมันต่างกันกับโจทย์แบบตรงแบบไหนยังไงนะคะต่างกันตรงไหนต่างกันตรงนี้ค่ะต่างกันตรงหลังคำว่าของเห็นไหมคะหลังคำว่าของอันเนี้ยไม่รู้ว่าคืออะไร ถูกไหมคะหลังคำว่าของไม่รู้ว่าคืออะไรแต่อันนี้หลังคำว่าของรู้ว่าคืออะไรถูกไหมคะมันต่างกันตรงนี้นะคะคือให้เปอร์เซ็นต์มาเหมือนกันแล้วให้จำนวนอะไรมาสักอย่างเหมือนกันแต่ต่างกันแค่หลังคำว่าของรู้กับไม่รู้แค่นั้นเองถ้ารู้เนี่ยใช้แบบตรงได้เลยนะคะแต่ถ้าไม่รู้ใช้แบบกลับใช้แบบกลับใช้แบบกลับยังไง ใช้แบบกลับก็คือกลับอะไรกลับเปอร์เซ็นต์ กลับเปอร์เซ็นต์นะคะกลับเปอร์เซ็นต์จากเดิมที 14% มันจะหมายถึง 14 ส่วนร้อยถูกไหมคะเจอเป็นแบบกลับโจทย์มันเป็นแบบกลับปุ๊บก็กลับเป็น100ส่วน14แทนนะคะแล้วก็คูณด้วย350แล้วก็หาคำตอบได้เลยนะคะอันนี้คือวิธีแรกคือวิธีที่ใช้รูปแบบของแบบกลับนะคะวิธีแรกคือใช้รูปแบบ อาศัยว่าจำแล้วมันแล้วรู้ว่ามันคือแบบกลับนะคะแล้วก็ใช้วิธีการกลับเปอร์เซ็นต์แล้วก็หาค่าได้เลยนะคะก็ตัดทอนนะ7 2 14 7 5 35 7 0 เป็น 0 2 1 2 2 25 เพราะฉะนั้นคูณก็กลายเป็น 2,500 ตอบข้อที่3นะอันนี้คือวิธีแรกนะคะคือ ดูว่ามันเป็นแบบกลับแล้วก็กลับเปอร์เซ็นต์หาค่าได้เลยกับอีกวิธีหนึ่งคือใช้รูปแบบของสมการมาช่วยนะคะใช้รูปแบบของสมการมาช่วยอ่ะ350ไล่เรียงตามโจทย์เลยนะคะไล่เรียงตามโจทย์เลยเปลี่ยนจากข้อความเป็นสัญลักษณ์นะคะ350นะคะคำว่าเป็นคือเท่ากับ ถูกไหมคำว่าเป็นคือเท่ากับ 14% ก็คือ14ส่วนร้อยนะคะ14ส่วนร้อยของคือคูณจำนวนใดก็ให้เป็นตัวแปรที่เหลือก็แค่แก้สมการนะคะแก้สมการอ่ะหาค่า a ใช่ไหมเราก็ต้องย้าย14ส่วนร้อยไปอีกข้างหนึ่งจำได้ใช่ไหมคะว่าเวลาย้ายเศษส่วนจากคูณไปอีกข้างหนึ่งเป็นยังไงก็คูณด้วยส่วนกลับ ก็จะกลายเป็น350คูณด้วย100ส่วน14เห็นไหมคะ รูปจำนวนมันก็จะเป็นเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำตอบมันก็จะออกมาเป็นเหมือนกัน เห็นไหมคะทำได้ทั้ง2วิธีนะคือวิธีแรกเนี่ยคืออาศัยว่าพอรู้ว่ามันเป็นส่วนกลับปุ๊บเราก็กลับที่เปอร์เซ็นต์เลย เอาเปอร์เซ็นต์มากลับหัวกลับหางเลยนะคะแล้วก็หาค่าออกมาเลยกับอีกรูปแบบหนึ่งคือเขียนในรูปของสมการเอาประโยคโจทย์ที่ให้มานะคะเปลี่ยนให้เป็นสัญลักษณ์แล้วก็แก้สมการนะคะอ่ะแบบกลับใช้เมื่อไหร่ใช้เมื่อเวลาที่เราต้องการหาต้นทุน นะหรือหาข้อมูลทั้งหมด หาจำนวนอะไรก็ตามที่มันอยู่หลังคำว่าของนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่เราก็จะใช้หาทุนนะคะโอเค อันนี้คือแบบกลับนะ มาดูแบบคิดเปอร์เซ็นต์นะแบบหาเปอร์เซ็นต์นะคะโจทย์แบบนี้คือถามหาเปอร์เซ็นต์แหละนะโจทย์ลักษณะคือการถามหาเปอร์เซ็นต์นะ50เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ 3,500 นะถ้าเจอโจทย์ลักษณะแบบนี้วิธีแรกนะให้น้องๆเขียนเป็นเศษส่วน เขียนเป็นเศษส่วน แล้วคูณด้วย100แค่นั้นเองนะคะเขียนเป็นเศษส่วนเขียนเป็นเศษส่วนเขียนยังไงก็จำนวนที่เขาให้มานี่แหละเอามาเขียนเป็นเศษส่วนโดยที่จำนวนที่อยู่หลังคำว่าของนะคะต้องเป็นตัวส่วน ตัวที่อยู่หลังคำว่าของต้องเป็นตัวส่วนหลังคำว่าของนะคะหลังคำว่าของต้องเป็นตัวส่วนเพราะหลังคำว่าของตัวนี้คือตัวเทียบนะคะหลังคำว่าของเนี่ยคือตัวเทียบเพราะฉะนั้นมันก็จะกลายเป็น50ส่วน 3,500 เห็นไหมคะ เขียนให้เป็นเศษส่วนเรียบร้อย เอาจำนวนที่ให้มาเขียนเป็นเศษส่วน แล้วคูณด้วย 100 ก็จบละ เห็นไหมคะ จบละตัดทอนนะคะ0ตัด0 0ตัด0ก็จะเป็น 5 50 57 ก็จะกลายเป็น 10ส่วน7 10ส่วน7ก็คือ 10ส่วน7ก็คือ10ส่วน7ก็คือ1เศษ3ส่วน7ก็จะกลายเป็นข้อที่4 เห็นไหมคะ อันนี้คือวิธีหนึ่งที่ใช้ในการหา คิดเปอร์เซ็นต์นะคะ นอกจากวิธีนี้ยังมีอีกวิธีหนึ่งคือสมการนะ standard นะคะ เป็นวิธีที่ standard สำหรับสมการนะคะ เราก็เปลี่ยนจากข้อความที่โจทย์ให้มาเป็นสัญลักษณ์แค่นั้นเองนะคะอ่ะ50 50คำว่าเป็นคือเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ เราไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็เป็นx เปอร์เซ็นต์ถูกไหมถูกไหมคะ ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์ก็คือ x เปอร์เซ็นต์ซึ่ง x เปอร์เซ็นต์มันหมายถึง x ส่วนร้อย ถูกไหมคะอ่ะดูนะคะ ไม่รู้ว่ากี่เปอร์เซ็นต์เราก็ให้เป็นตัวแปร x คำว่า x เปอร์เซ็นต์มันคือ x ส่วนร้อยนะคะ ของคือคูณด้วย 3,500 อ่ะ ตรงนี้ตัดทอน0ตัด0 0ตัด0 0ตัด0มันคือ x คูณด้วย 35 ถูกไหมมันคือ 50 เท่ากับ 35x เพราะฉะนั้นย้าย 35 ไปจากคูณไปเป็นหารก็จะกลายเป็น 50 ส่วน 35 ผลลัพธ์ก็จะออกมาเหมือนกันนะคะ อ่ะ มันก็จะเป็นอะไร 7 7 5 35 7เอา 5 หารเนาะ5 7 5 7 สิ โทษที 5 7 35 นะคะ แล้วก็ 50 เป็น 50 ก็จะเหลืออะไรคะ เหลือเป็น 1 เศษ3ส่วน 7 เหมือนกัน ได้คำตอบเหมือนกัน แล้วแต่ว่าจะเลือกใช้วิธีไหนนะคะ ใช้ได้หมดนะ แต่ว่าถ้าใช้วิธีนี้มันก็จะเร็วขึ้น ไม่ต้องมาเสียเวลาขั้นตอนการแก้สมการนะคะ ก็จำไว้ว่าถ้าโจทย์มาในรูปแบบของแบบตรงก็คือจัดการได้เลยนะ แบบกลับก็คือกลับเปอร์เซ็นต์นะคะ ถ้าหาเปอร์เซ็นต์ก็เขียนเป็นเศษส่วนแล้วคูณด้วย 100 ก็จบนะคะ ทีนี้มาดูถ้ามันเป็นโจทย์ที่แบบเปอร์เซ็นต์ซ้อนเปอร์เซ็นต์ทำยังไงนะคะ เปอร์เซ็นต์ซ้อนเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่ต้องกลัวไม่ว่ามันจะซ้อนกี่ชั้นกี่ชั้นก็ตาม ไม่ว่าจะเป็น3%ของ 5%ของ 10%ของ 7%อะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องไปสนใจนะคะ เราแค่เปลี่ยนจากข้อความเป็นสัญลักษณ์แค่นั้นพอ แล้วก็แก้สมการนะคะ แล้วก็แค่หาค่านะคะอ่ะ4%คำว่า 4%คือ4ส่วนร้อย ถูกไหมคะคำว่าของคือคูณ ถูกไหมคะ คูณ 9% 9%ก็คือ 9 ส่วนร้อย คำว่าของอีกก็คือคูณ คูณอะไร คูณ 2,000 ถูกไหมคะ เท่ากับ 8%ก็คือ 8 ส่วนร้อยของเงินกี่บาท เงินกี่บาทนี่ไม่รู้ก็ให้เป็นตัวแปร a แล้วกันนะคะ เงินกี่บาทตรงนี้ไม่รู้ ของคือคูณนะคะ 8%คูณ เงินกี่บาท เงินกี่บาทเป็น a บาทนะ แค่นี้เองที่เหลือก็แค่แก้สมการคำนวณให้ถูกต้องนะคะ พอ อ่ะ ก็ <coughs> ตัดทอนอันไหนตัดได้ก็ตัดทิ้งนะคะ0ตัด0 0ตัด0 0ตัด0นะก็จะเหลือเป็นอะไรคะ <coughs> เหลือ4อ่ะตัดอีกก็ได้อ่ะ2 1 2 2 5เป็น10เป็น36ส่วน5ถูกไหมเท่ากับ8ส่วน100คูณกับ a ย้าย8ส่วน100ไปอีกข้างหนึ่งกลายเป็น36ส่วน5คูณกับ100ส่วน8ตัดทอนนะคะ5 1 5 5 2 10 0 4 2เป็น8 4 5 20 2 1 2 2 18 18คูณ5เป็น เท่าไหร่เอ่ย90ถูกไหมคะเป็น95 8 5 40ใส่0ทด4 5 1 5บวก4เป็น90ได้แล้วคำตอบแค่นี้เองนะคะถ้าเจอเปอร์เซ็นต์ซ้อนเปอร์เซ็นต์แล้วแค่เปลี่ยนสัญลักษณ์ให้เป็นไม่แค่เปลี่ยนข้อความให้เป็นสัญลักษณ์แล้วก็หาค่าเหมือนเดิมนะไม่มีอะไรนะคะอ่ะทีนี้อันนี้คือความรู้พื้นฐานเบื้องต้นนะคะทีนี้เราไปดูตัวอย่างโจทย์ที่เป็นพวกโจทย์ปัญหาสำหรับเรื่องร้อยละนะคะมาดูกันต่อในโจทย์ข้อที่5นะคะโจทย์ข้อที่5เขาบอกว่าซื้อยางลบก้อนละ3บาทนะคะขายไปก้อนละ4.50 บาทนะคะถามว่าขายไปได้กำไรร้อยละเท่าไหร่อันนี้ยังคงเป็นโจทย์ที่เป็นพื้นฐานอยู่นะคะคือไม่ได้คิดหลายชั้นนะเรามาฝึกประสบการณ์ก่อนสำหรับคนที่ลืมเลือนไปแล้วสำหรับการคิดกำไรเอ้ยไม่ใช่คิดเปอร์เซ็นต์นะคะ อ่ะทีนี้มาดูว่าเขาถามหาดูโจทย์ถามหาอะไรโจทย์ถามหากำไรนะคะโจทย์ถามหากำไรแต่ต้องทำให้เป็นร้อยละนะถูกไหม แต่เบื้องต้นก่อนที่จะเปลี่ยนให้เป็นร้อยละเราต้องดูก่อนว่ามันกำไรเท่าไหร่หากำไรหายังไงนะคะกำไรก็หาได้จาก อันนี้คือซื้อมาคือทุนถูกไหมคะขายไป4.50 บาทก็แสดงว่ากำไรเท่าไหร่คะ4.50 บาทลบออกด้วย3บาทก็จะเป็น1 บาท 50ถูกไหมนี่คือกำไร1.50 บาท เอากำไรตรงเนี้ยไปคิดให้เป็นร้อยละก็คือหาเปอร์เซ็นต์ถูกไหมคะหาเปอร์เซ็นต์ คิดเปอร์เซ็นต์นะคะหาเปอร์เซ็นต์ทำไง เขียนเปอร์เซ็นต์ก็คือเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนแล้วคูณด้วย100ถูกไหมคะเขียนที่ให้อยู่ในรูปของเศษส่วนแล้วคูณด้วย100ตัวเศษเนี่ยคืออะไรตัวเศษคือตัวที่เราต้องการหาคือเราต้องการหากำไรเราก็เอากำไรตั้งนะตัวส่วนคืออะไรตัวส่วนคือตัวที่เราใช้เทียบนะกำไรเขาจะใช้อะไรเทียบกับกำไรคะ ใช่ราคาขายไม่ใช่เทียบกับกำไรไม่นะเขาใช้ ทุนถูกไหมคะเขาใช้ทุนไว้เทียบคำว่ากำไรกับขาดทุนถูกไหมคะเพราะฉะนั้น 1.5 นะคะ เป็นตัวตั้งนะเป็นตัวเศษส่วนตัวส่วนก็คือตัวที่ใช้เทียบก็คือต้นทุนคือ3นะคะนี่เขียนเป็นเศษส่วนแล้วหลังจากนั้นก็คูณด้วย100เห็นไหมคะเรียบร้อยอ่ะก็จะเป็นอะไรเอ่ยก็จะเท่ากับ ตัดทอน อ่ะอันนี้คูณกันก่อนก็ได้นะคะ 1.5 1.5 คูณ 100 ก็จะกลายเป็น 150 ถูกไหมถูกไหมคะอ่ะคูณแล้วหารด้วย 3 หารด้วย 3 ก็จะเท่ากับ 50% ว้าวได้เปิดกำไรตั้ง 50% อันนี้คือวิธีแรกคือเปลี่ยน หากำไรเลยหาเปอร์เซ็นต์แล้วก็ใช้หลักการของเปอร์เซ็นต์คิดเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ความรู้พื้นฐานเมื่อกี้ถูกไหมคะแล้วก็คิดเปอร์เซ็นต์ได้เลยกับอีกวิธีหนึ่งนะคะคือสามารถทำได้คือใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะเราเรียนมาแล้วบัญญัติไตรยางศ์ถูกไหมใช้เทียบได้นะคะอ่ะเขาถามหาว่ากำไรคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่แต่เรารู้ว่ากำไรที่ได้เนี่ยมันคือ1.50 บาทถูกไหมคะจากทุน3บาทถูกไหมจากทุน3บาทเพราะฉะนั้นเราก็จะเทียบกำไรให้เป็นร้อยละเพราะฉะนั้นเราต้องการหาค่าร้อยละ ถูกไหมเราก็ต้องเอาค่าร้อยละไว้ขวามือถูกไหมคะแล้วเอาต้นทุนไว้ซ้ายมือถูกไหมมันต้องเริ่มต้นที่ถ้าทุนไม่ใช่อ่ะถ้าทุน3บาทนะคะจะได้กำไรนะเห็นไหมคะเราต้องการหากำไรเพราะฉะนั้นต้องเอากำไรไว้ขวามือเราได้กำไร1.50 บาท ถูกไหมถ้าทุน3บาทเราได้กำไร1.50 บาท แล้วถ้าเปลี่ยนเป็นทุน100บาทล่ะนะคะเราจะได้กำไรเท่าไหร่อันนี้คือเทียบบัญญัติไตรยางศ์ส่วนตรงนะคะก็จะกลายเป็น100คูณกับ 1.5 แล้วหารด้วย3เหมือนกันถูกไหมคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ผลลัพธ์ออกมาก็จะกลายเป็น 50% เหมือนกันเห็นไหมคะเรียบร้อยอันนี้ 1.5 หาร3ก็ได้ก็เหลือ1เหลือ2ถูกไหมแล้วก็2ตัดเป็น50ก็เป็น 50% จะใช้วิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ก็ได้หรือจะใช้วิธีการจัดการโดยใช้หลักการของหาเปอร์เซ็นต์อย่างนี้เลยก็ได้ไม่เป็นไรไม่ผิดนะหรือใครอยากจะใช้แบบในรูปของ อัตราส่วนก็ได้นะคะแต่ว่าโดยส่วนตัวของครูเองครูไม่ค่อยชอบใช้อัตราส่วนถ้าจะใช้ก็จะใช้แค่รูปแบบนี้กับรูปแบบนี้แต่ถ้าใครอยากจะใช้ก็ได้เดี๋ยวทำให้ดูนะคะถ้าใช้ในรูปแบบของอัตราส่วนนะคะก็จะทำได้เวลาเขียนอัตราส่วนที่เท่ากันนะคะเวลาเขียนอัตราส่วนที่เท่ากันอันนี้เขาต้องการหาอะไรเขาต้องการกำไรถูกไหมคะกำไร เพราะฉะนั้นเราก็จะเป็นอัตราส่วนกำไรกับ ทุน แค่นี้นะคะคือกำไรเนี่ยเขาจะใช้เทียบกับทุนถูกไหมคะกำไรเขาจะใช้เทียบกับทุนเพราะฉะนั้นข้อมูลตัวบนนะคะคือกำไรข้อมูลตัวล่างคือทุนเราก็เอาข้อมูลที่เรามีเอามาให้หมดเลยนะจากข้อมูลแรกคือตรงนี้ กำไร1.50 บาทจากทุน3บาทถูกไหมคะก็จะเป็นกำไร1.50 บาทจากทุน3บาทแล้วเทียบกับ100คือกำไรเท่าไหร่จากทุน100แบบนี้เห็นไหมคะเราจะใช้ข้อมูลถ้าข้างบนเรากำหนดให้เป็นกำไรก็ต้องเป็นกำไรเหมือนกันทั้งคู่นะคะข้างล่างก็เป็นทุนเหมือนกันทั้งคู่หรือถ้าใครอยากจะเอาทุนขึ้นก่อนก็ได้ไม่ผิดนะคะแต่ว่าเวลาเขียนก็ต้องเอา3ขึ้นก่อนเอา100ขึ้นก่อนนะคะข้อมูลตามนี้นะคะอ่ะกำไรกับทุนใช่ไหมกำไร1.50 บาทจากทุน3บาท แล้วกำไรจะเท่ากันกับกำไรเท่าไหร่จากทุน100บาทแค่นี้เองนะแล้วที่เหลือก็แค่แก้สมการ ย้าย 100 จากหารอยู่ย้ายขึ้นมาคูณก็กลายเป็น x เท่ากับ 1.5 ส่วน 3 แล้วคูณด้วย 100 เหมือนเดิมค่ะก็เท่ากับ 50% เหมือนกันนะคะเพราะว่ารูปแบบของจำนวนมันออกมาแพทเทิร์นเดียวกันนะคะอันนี้คือรูปแบบวิธีการหาคำตอบสำหรับในเรื่องของร้อยละนะคะก็สามารถทำได้ทั้ง3วิธีแล้วแต่ใครถนัดวิธีไหนนะคะอ่ะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่ครูอาจจะใช้2วิธีนี้นะคะวิธีนี้อาจจะไม่ค่อยได้ใช้นะอ่ะทีนี้มาดูข้อที่6ข้อที่6เขาบอกว่าสมพรมีรายได้เดือนละ 16,000 บาทนะคะใช้ไป 4,000 บาทถามว่าเหลือเงินคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ ถามหาเงินเหลือนะคะถามหาเงินเหลือ ถามหาเงินเหลือถามหาเงินเหลือเราก็ต้องหาเงินเหลือถูกไหมถามหาเงินเหลือเราก็ต้องหาเงินเหลือเพราะฉะนั้นเงินเหลือหาจากไหนเงินเหลือหาได้จากทั้งหมด ลบออกที่ใช้ไป ถูกไหมคะก็เหลือ 12,000 ถูกไหมคะเหลือ 12,000 แล้วเอา 12,000 ตรงนี้มาคิดเป็นร้อยละเห็นไหมคะถามหาร้อยละเอามาคิดเป็นร้อยละนะคะเพราะฉะนั้นคิดเปอร์เซ็นต์ก็คือทำให้เป็นเศษส่วนแล้วคูณด้วย100นะทำให้เป็นเศษส่วนก็คือเหลือ สิ่งที่ต้องการคือเหลือก็เอาเหลือตั้ง เหลือตั้งเทียบกับอะไร เหลือเนี่ยจะเทียบกับอะไรคะเทียบกับทั้งหมดหรือเทียบกับใช้ไปต้องเทียบกับทั้งหมดนะถูกไหม เหลือมากเหลือน้อยเหลือหรือใช้ไปเนี่ยมันต้องไปเทียบกับเงินทั้งหมดที่มีถูกไหมคะเหลือเทียบกับเงินทั้งหมดแล้วคูณด้วย100นะคะ เรื่องนี้สำคัญมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเจอ อีกทีหนึ่งตอน ในเรื่องของตารางข้อมูลนะคะซึ่งตารางข้อมูลเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องของเปอร์เซ็นต์ร้อยละแล้วเขาจะถามคำถามง่ายๆไม่ยากแต่ว่าตัวเลขค่อนข้างที่จะเยอะแค่นั้นเองนะคะก็จะใช้ความรู้พื้นฐานในส่วนตรงนี้แหละว่าอันไหนใช้เป็นตัวตั้งอันไหนใช้เป็นตัวฐานเป็นตัวเทียบนะคะต้องดูให้ดีนะคะอ่ะหลังจากนั้นตรงนี้ก็แทนค่าเสร็จแล้วก็หาค่าได้เลยก็ตัดทอน0ตัด0หมดละแล้วมีอะไรอีก4ตัดได้4 4 16ถูกไหม4 3 12 4 1 4 4 25เพราะฉะนั้นเท่ากับ 75% ค่ะตอบข้อที่3นะคะข้อนี้ครูใช้วิธีเดียวนะอ่ะ โอเคนะคะทีนี้มาดูต่อในข้อที่7นะคะข้อที่7เขาบอกว่าฟาร์มเป็ดแห่งหนึ่งมีเป็ด400ตัวนะคะมีเป็ดตัวผู้ร้อยละ72มีเป็ดตัวเมีย น้อยกว่าเป็ดตัวผู้กี่ตัว <coughs> คำว่าเป็ดทั้งหมดตรงนี้เนี่ยเป็ดทั้งหมด400ตัวนะคะมันหมายถึงว่าทั้งหมดตรงนี้คือมีตัวผู้กับตัวเมียแค่2อย่าง ถูกไหมมีแค่ตัวผู้กับตัวเมียแค่2อย่างถ้าในเมื่อตัวผู้ นะคะมี 72% ตัวผู้นะมี 72% นะคะแสดงว่าตัวเมีย มีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์คำว่าเปอร์เซ็นต์คือเทียบจาก100ถูกไหมคะสมมุติว่าทั้งหมดมี100แล้วตัวผู้มีไปแล้ว72ถูกไหมอ่ะแสดงว่าตัวเมียมีอยู่เท่าไหร่ตัวเมียมี ก็เอา100ไปลบไงเอา100ไปลบ72ถูกไหมคะก็เหลือเป็น38 28ถูกไหมคะเหลือเป็น 28% ถูกไหมเอา100ไปลบเหลือเป็น 28% นั่นหมายความว่า ถ้าเป็ด100ตัวจะมีตัวผู้72ตัวตัวเมียอยู่28ตัวเห็นไหมคะแล้วหลังจากนั้นโจทย์ถามอะไรโจทย์ถามว่า เป็ดตัวเมียน้อยกว่าเป็ดตัวผู้กี่ตัว อันนี้เนี่ยเราสามารถทำวิธี ทำได้2วิธีเนาะวิธีแรกอาจจะใช้หาเป็ดตัวเมียหาเป็ดตัวผู้แล้วก็มาลบกันทีหลังได้นะคะก็ทำได้ลองทำดูนะคะในเมื่อเป็ดตัวผู้มี 72% ก็หาเลยเป็ดตัวผู้เท่ากับเท่าไหร่72ส่วน100คูณทั้งหมด ถูกไหมคะก็จะเท่ากับตัดทอน7 72 4 2เป็น8 7 4 28อันนี้คือตัวผู้ตัวเมียนะตัวเมียเท่ากับ28ส่วน100คูณ400นะคะตัดทอนก็จะเป็น4 8 4 3 2ใส่2ทด3 8 9 10 11ตัว น้อยกว่าอยู่เท่าไหร่ก็เอามาลบกันถูกไหมเอามาลบกันเหลือเท่าไหร่เป็น6เป็น7เป็น1 1 7 6ตัวนะอันนี้คือวิธีแรกที่สามารถทำได้คือหาแต่ละอย่างก่อนแล้วค่อยมาดำเนินการทีหลังถูกไหมคะกับอีกวิธีหนึ่งคือเราจะหักลบกันในรูปแบบของเปอร์เซ็นต์เลยนะคะอ่ะกับอีกวิธีหนึ่งคือเดิมทีเรารู้ว่าตัวผู้เท่ากับ 72% ถูกไหมตัวเมียเท่ากับ 28% แสดงว่าตัวเมีย น้อยกว่า ตัวผู้ เท่ากับเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์คะ ตัวเมียน้อยกว่าตัวผู้กี่เปอร์เซ็นต์นึกภาพตามถ้าสมมติว่า มีเป็ดทั้งหมด100ตัวตัวผู้มี72ตัวตัวเมียอยู่28ตัวแสดงว่าตัวผู้มีมากกว่าตัวเมียเท่าไหร่หรือตัวเมียเนี่ยมีน้อยกว่าตัวผู้อยู่เท่าไหร่เราก็เอามาลบกันไงถูกไหมเอาเปอร์เซ็นต์มาหักลบกันเลยเอา 72% มาลบกับ 28% ถูกไหมคะเอาเปอร์เซ็นต์มาลบกันเลยลบกันแล้วเหลือเท่าไหร่ เหลือ5 40 44% ไหม อ่ะเหลือ 44% แสดงว่าตัวเมียเนี่ยน้อยกว่าตัวผู้อยู่ 44% แล้วเราก็มาคิด 44% เนี่ยให้เป็น จำนวนตัวซะทำยังไง 44% ก็ 44% จากทั้งหมดก็คือ 400 ตัดทอนก็จะเป็น4คูณกับ 44 ก็จะเป็นเท่าไหร่เอ่ย4 4 16ทด1 16เป็น17เป็น176ตัวเหมือนกันนะคะทำได้เหมือนกันนะคะแต่ครูว่าวิธีนี้จะเร็วกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องไปเสียเวลาคำนวณตรงนี้ถูกไหมคะไม่ต้องทำหลายขั้นตอนถูกไหมไม่ต้องไปคำนวณตัวเลขเยอะหลายขั้นตอนอันนี้เนี่ยในส่วนของ บวกลบเปอร์เซ็นต์เนี่ย สามารถคิดในใจได้ถูกไหมคะสามารถคิดในใจได้แต่อันนี้มันคิดในใจบางทีไม่ได้บางทีคิดในใจไม่ได้บางทีคิดในใจไม่ได้ถูกไหมคะมันก็จะเสียเวลาแต่อันนี้เราคิดในใจได้แล้วก็มีแค่ตรงนี้ที่จะต้องคำนวณทดถูกไหมก็จะเร็วขึ้นใน เรื่องของการทำข้อสอบนะคะอ่ะยังไม่หมดเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยค่ะ
You Me living your good life. Catch a glimpse from the outside, then you see me now, see me now, see now. Don't need any timeline to prove that this is my life. I can see it now, see it now, see now.